ก็ขอเชิญเข้าสู่นะฮะ DJ Lab Live Sunday อย่างเป็นทางการนะครับผม Siam Square Soi สาม DJ LAB SIAM แห่งนี้นะครับผมก็มีหัวข้อมาพูดคุยกันอีกแล้วทุย พูดคุยอีกแล้วนะฮะ
อะไรอีกแล้วอีกแล้ว
วันนี้เป็นหัวข้อที่จริงๆแล้วเนี่ยหัวข้อนี้เนี่ยเป็นหัวข้อที่มีมาก่อนหน้านี้สักพักใหญ่ๆแล้ว
อืม
แต่พอดีพอดีบังเอิญไปเออไปไปเห็นอะไรมาแล้วมันค่อนข้างเชื่อมโยงกันเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะฮะหรือว่าใครที่มีประสบการณ์กับ
ไปเจอมา อย่างงั้น
ตำรวจดีเจ เคยเจอป่ะเคยเจอป่ะเคยเจอป่ะ
ลองบอกกล่าวกันได้
เคยเจอตำรวจดีเจป่ะ
เคยเจอกันเปล่าข้างหลัง เคย
เคยเหรอเคยป่ะ
เจอบ่อย เคย
เคยป่ะเคยป่ะ
เคย
ไอ้ไอ้นี่ไม่ใช่เคยกูเป็นตำรวจ <laughs>
<laughs>
เคยทุกคนหลายคนเคยนะไม่ไม่เจอพวกยศเล็กก็ยศใหญ่อะ <laughs> นะ เออมีอ๋อมีระดับนายพลด้วยเหรอ โอ้ยตายตายตายเฮ้ยเดี๋ยวกันตำรวจมันเป็นนายพลกันเหรอวะ มันต้องเป็นไอ้นี่ดิ
ทหาร ทหาร
ผู้กำกับผู้กำกับ <laughs> เป็นระดับผู้กำกับผมไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่งมาอาทิตย์นี้อาทิตย์นี้
เร็วๆนี้แหละ ไม่กี่วันที่แล้วเอง
เร็วๆนี้เลย เป็นการพูดเกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งที่เรียกว่า Open Format
Open Format
เออเฮ้ยผมว่าคุณรู้แล้วผมว่าพวกคุณรู้แล้วว่าผมพูดถึงโพสต์ไหนถูกป่ะ
ถ้าใครรู้ก็เมนต์มาบอกได้นะครับ
เออ
ว่ามีความคิดเห็นกันยังไง
เออก็อันอันนี้ผมบอกก่อนนะอันนี้ออกตัวก่อนเป็นการ save ตัวเองก่อนผมไม่ได้มีความเห็นต่างหรือว่าเห็นชอบหรือเห็นดีเห็นงามหรือว่าเห็นไม่ชอบหรืออะไรทั้งสิ้น
ใช่
ผมแค่เห็นว่าเขาพูดถึงเรื่องนี้กัน แล้วเขากล่าวถึงเหมือนกับว่า เขาเรียกอะไรมีคนที่เข้าไป อ่า วิพากษ์วิจารณ์ดีเจที่เล่นอยู่ขณะนั้น
อ่า
อ่านั่นก็คือพวกที่เราเรียกกันว่า
ตำรวจดีเจ
ตำรวจดีเจนั่นเองนะครับผม คอยมาจับผิด จะเอากูเข้าคุกให้ได้ <laughs> นะคือกูผิดอะไรนะคือ พวกเหล่านี้บางทีเนี่ยก็มีทั้งมาดีแล้วก็มาไม่ดี <laughs> มาร้ายก็มี
มาเพื่ออะไรเงี้ยมี
มามาเพื่อ <laughs> มีทั้งมาดีและมาเพื่อนะครับผมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเป็นดีเจด้วยกันนี่แหละมีความรู้ในด้านดีเจอยู่ประมาณนึงเออคือต้องต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับดีเจหน่อยเขาถึงจะแบบ
ในระดับหนึ่ง
คอยจับผิดแล้วก็วิจารณ์สิ่งที่เราเล่นอะไรอย่างนี้นะ
อ่า
คนเหล่านี้เนี่ยบางทีก็มาดี
ใช่
บางทีก็มาร้าย
มาด้วยความหวังดีเลยอ่ะ
หวังดี
เฮ้ย
ไม่คืออย่างนี้คืออย่างนี้บางคนเขาหวังดีจริงๆเว้ยเขาแบบว่าอยากให้เราพัฒนานี่แบบเฮ้ยอันนี้หมายถึงว่าในกรณีที่แบบอย่างเช่นตัวเราเอง
อืม อืม อ่า
อ่า ใช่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 
อย่างเช่นตัวเราเองไปดูน้องๆเล่น
อ่าอ่า
เฮ้ยมึงปรับตรงนี้นิด
อ่า
ตรงนั้นหน่อย
เติมหน่อยสิ อาจจะดีขึ้นนะ
เออแบบ วิพากษ์วิจารณ์แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเกิดขึ้นหลังจากที่เล่นเสร็จแล้ว
อ่า
เออใช่ไม่มีไปจิ้มหน้าจะพูด
ซะส่วนใหญ่เออระหว่างเล่นไม่มี
ไม่มี ไม่มี
ส่วนใหญ่จะหลังจากเล่นแล้วเราก็แบบมาคุยกันมาแบบว่าเฮ้ย
จะคุยกันหลัง แล้วก็มาชวนกันซ้อมมานัดกันซ้อมอะไร
เออ feedback กันอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าเราจะไม่ค่อยคุยกันเรื่องนี้เป็นจริงเป็นจังนอกสถานที่กันสักเท่าไหร่เพราะแบบเดินเจอกันอย่างเงี้ยอยู่ดิเฮ้ยเนี่ยกูว่า
อ่าถูกต้องถูกต้อง
อี คิว โอ้เหี้ยไม่ไม่ใช่ละ
มาละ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 คอม
เดินเจอกันแล้วมันคุยเรื่องอี คิว นี่ไม่ใช่ละ
มาละคอมเมนต์ ผมเปิดใจรับฟังนะครับ สำหรับคำแนะนำบลาบลาบลาแต่บางทีคือลุกล้ำหน้าที่การงานเราเยอะไป
อืมอืม
จนแทบ
มาทำงานแทนเราเลยอ่า
จะมาทำงานแทนเราเลย
ถูก
ใช่ใช่
อ๋อ ใช่ใช่
ถูกเลย
มันมีมันมีพวกนั้น
ส่วนใหญ่เนี่ย
ถูกเลยครับ
ตำรวจที่จะมาในแนวเนี้ยจะเป็นตำรวจป้อม
อ่า อ่า
ก็คือตำรวจประจำป้อม จะอยู่ป้อมอยู่แล้วอะไรเงี้ย เห็นเราบ่อยๆอ่าเขาเฝ้าดูเรานะครับผม
เขาเขาเฝ้าดูเรา
แล้วก็คอยจับผิดเราเพราะว่าเราค่าตัวแพง
อืม
<laughs> ใช่ไหม
โอ้ยผมเจอคำพูดเลยอ่ะ
ว่า
ดีเจก็ไม่เห็นทำอะไรทำไมค่าตัวแพงจัง
อ่าใช่ไหม
ผมก็กว่ามึงมึงมาเปิดไหม
เออ
มึงมาเปิดรู้ดี
เปิดนะเล่นเล่นให้ได้เท่าพวกกูนะ <chuckles> ต้องพูดอย่างเงี้ย
นี่ คือเล่นเท่าไม่อย่างเรื่องนี้เราเคยพูดไปแล้ว
ใช่
อ่าใช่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 
ดีเจแม่งต้นทุนสูงเว้ยกว่าจะมาเป็นดีเจ
เออใช่พี่พี่หนุ่ยเคยบอกแล้ว
มันใช้ต้นทุนสูงมาก
ไม่ใช่แค่เดินเข้ามาสมัครปุ๊บอ้าวคุณเป็นดีเจได้
ใช่
แล้วไหน
เราเรามีหลายยศเรามีหลายยศอันนี้คือตำรวจป้อม
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเจอแบบว่ามาจากมามารู้แล้วคนเนี้ยไม่ได้ถิ่นนี้
อ่าอ่า
อ่า
<laughs> คนนี้จะแบบว่าเฮ้ยนายโซนนั้นเนี่ย
อ่า
อารมณ์เหมือนอาสาแม่ง
แต่แบบมาส่อง
อาสาอาสากู้ภัยทับทับทับโซนกันนะ
เออเออเออ
สายตรวจสายตรวจ <laughs> อันนี้แนวสายตรวจ
เฮ้ยผมเจอแบบเพิ่งจบเด็กจบใหม่จปรเลยเดินมาเฮ้ยพี่ก็พอเล่นได้นี่หว่า
อ่า อ่ะมีแบบไหนอีกที่เราเจอ
เคยเคยเจอแบบแบบแปลกๆไหมเคยเจอไหมเคยเจอกันไหมไม่ไม่ผมไม่รู้
ยังไงยังไงแปลกๆไหนเล่าดิ เอาเหรอ
ก็
เอางี้ดีกว่า
มีน่าจะมีอะไร
ผมมาเจอ
แปลกไงเอาแปลกไงเอาจัดมาผมผมไม่ค่อยจะแบบ
เนี่ยพี่หนูเพิ่งหนูเพิ่งเรียนดีเจมาเนี่ยหนูหนูไปเรียนหนูไปเรียนที่นี่มาหนูว่าพี่ก็พอเปิดได้นะ
อ่ะ
ลองเปิดฟัง
เฮ้ยโอ้ยเอ้ยโอ้โหได้ยินอยู่อันนี้คุณเคยเล่าแล้ว
เออเออ เออเฮ้ย
โอเคปะ
พี่ก็เนี่ยพี่น่าพี่น่าไปพี่น่าไปเรียนต่อที่นี่นะ
โอ
โอ้
แนะนำโรงเรียนให้ด้วย
บอกไอสัตว์กูสอนที่นั่นมาไง
คือคือคืออันเนี้ยเขาไม่รู้จักเราอ่า
<laughs> ใช่เขาไม่รู้จักเลยเขามาแบบใสๆเลยซึ่งแบบ
อันนี้ไม่ถือไม่ถือไม่ถือ
ผมผมเปิดใจมากๆเลยนะเฮ้ยแล้วแล้วพี่
อ่า แน่สิผู้หญิงนี่
<laughs> ใช่ครับถ้าเป็นผู้ชายไหนมึงมาคุยดิอะไรเงี้ยแต่นี่ผู้หญิงผู้หญิงเออ
เออหน้าหน้าหน้าร้านเปล่า <laughs> นะ
ครับอืม
อ่ะก็คืออันนี้มามาแนวแบบว่าไม่รู้จักเราแต่แบบว่าหวังดีมาก
ใช่ใช่
พูดยาก
หวังดีมากหวังดีมากหวังดีมาก
แต่ก็แบบ
อ่ะยังไงยังไง
มันก็ แต่ถ้าเกิดเจออย่างเงี้ยมันก็แบบพูดยากนะเพราะบางทีแบบเราเขาก็ไม่รู้ว่าเราเป็นใครไง
เออ
อ่าก็แนะนำก็โอเคก็ก็ถือว่าขอบคุณ
ก็ก็ก็ยิ้มยิ้ม <laughs>
ด้วยก็ขอบคุณก็ถือว่า
เออก็ยิ้มเยอะก็
ก็ยิ้มยิ้ม แล้วก็แลก contact กันแล้วให้เราเขาไปรู้ทีหลังว่าอ๋อมึงเอง
อ๋อ
อ่าใช่
อ๋อ
<laughs> แล้วเขาก็จะเขินเวลาเจอเราครั้งต่อไป
ใช่ ใช่
<laughs> อะไรอย่างนี้นะ
อืม
อ่ะผมผมมีแบบนี้อันเนี้ยจะเล่าง่ายหน่อยผมว่าทุกคนมีเหมือนกันก็คือตำรวจที่เหี้ย
ใครเจอ อ่ามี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 
นี่
เดี๋ยวกันนะอันนี้ออกตัวก่อนไม่ได้ด่าตำรวจนะครับ
นี่จันเป้มาแล้วจันเป้มา
อันนี้ผมหมายถึงตำรวจดีเจนะคือแบบประสบการณ์ตำรวจแบบ hardcore อะ
อ่า
ตำรวจ hardcore ผมเจอบ่อยเพราะว่าผมเป็นคนที่เปิดเพลงแบบไม่ถูกจริตเจ้าบ้านเจ้าช่องเขาอยู่ด้วย
อืม
ใช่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 
นะก็จะเจอแบบพวกตำรวจเล่นงาน <laughs> อยู่บ่อยครั้งนะครับผม
อืม
เคยเจอไหมแบบหนักๆหนักๆเนี่ยแบบว่ามาบอกว่าแบบไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยเคยเจอป่ะ
พี่เคยเคย
ไม่เคยเจอผม
ไม่เคย
เจอคือ
ไม่เคยเจอ
ไม่เคย
ลูกค้าเล่นเพลงอะไรอ่ะร้องไม่ได้เลยแต่มึงเต้นตั้งแต่เพลงแรกแล้วนะ
อ่าอ่าอ่าโอ้ยอันนี้
เออมึงเต้นตั้งแต่เพลงแรกเลยนะ
เจอบ่อยเลย
เออมึงเต้นตั้งแต่เพลงแรกแล้วและที่ขณะที่มึงกำลังพูดใส่กูแบบเนี้ยมึงยังเต้นอยู่เลย
เต้นแล้วเดินมาบอก
โอ้ยพี่เพลงอะไรเต้นไม่ได้
เพลงอะไรอะพี่
เต้นแล้วเดินมาบอก
เออเพลงอะไรอะพี่แล้วแบบ
<laughs> เดินไปหน้าบูธอีดอก
คือคือแบบ เออ
กูปวดหัว
เอ้ยแต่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 ผมเจอผมผมเจอตำรวจดีเจที่ยศใหญ่สุดๆเลยนะก็คือหุ้นส่วนร้าน
อ๋ออ๋ออันนี้อันนี้ยศใหญ่ยศใหญ่
โอ้ยอันนั้นปกติ
เออห้นส่วนร้านเลยคือเดินเข้ามาแบบ
อุ้ส่วนละ
นี่ระดับผู้กำกับ
เฮ้ยนัตตี้เอาสนุกสนุกหน่อยดิแล้วลูกค้าที่นั่งโต๊ะหน้าอ่ะพี่แล้วตรงนี้มันไม่สนุกยังไงอ่ะ เขาก็หน้าเสียเลยเว้ยม้วนกลับโต๊ะเลย
แล้วพี่ก็ไม่ต้องไปเปิดอีกแล้ว <laughs> ใช่ไหม
ใช่
คุณปริญญา
ปริญญานะผมเคยเจอครั้งหนึ่งเป็นตำรวจเหมือนกันมานั่งดูผมเปิดเพลงนะฮะ
อือหือ
ผมอาจจะเปิดเพลงไม่เข้าหูเขามั้งฮะเดินไปเอาเครื่องลงมาจากรถต่อเครื่องเสร็จสับให้ผมลงเลยเย้
เฮ้ยเยเจอันนี้โหดว่ะ
แล้วตัวเองขึ้นมาเปิดแทนอันนี้หนักเลยเจ็บมาก
เฮ้ยอันนี้อันนี้แม่งพีคว่ะ
เฮ้ยอันนี้หนักอันนี้หนักอันนี้โหด
อันนี้เขาเรียกว่าหน่วยสวาท
เฮีย
ไอ้เหี้ยแม่ง
มาพร้อมอุปกรณ์
เดี๋ยวจู่โจมไป
บุกตีเลย
บุกตีเลยจู่โจม
บุกตีเลย
เดี๋ยวจู่โจม
เฮีย
นะฮะอันนี้คือเจอหน่วยสวาทนะฮะ
ไอ้เหี้ย อันนี้น่ากลัวเหมือนกันนะอันนี้น่ากลัวนะน่า
เชี่ย
เฮียโหดสัตว์
กลัว
ยึดแม่คอบ้าเฮีย
ไอ้เหี้ยอันนี้พีค
โห
อันนี้
สุดว่ะ
อันนี้โหดอันนี้โหดอันนี้โหด
พีคว่ะอันนี้โหดอันนี้โหดมากเลย
พีคพีคต้นปีมาก
คือถ้าถ้าเราไม่ใช่คนที่มารยาทดีหรือใจเย็นนี่มีต่อยกันได้เลยอะ
ใช่
ต่อยกันได้เลยนะยิงกันได้เลยนะ
มึงเป็นใครวะเหี้ยมึงเป็นใครวะ
เออมึงเป็นใครวะ นะฮะ
เออ
อ่ะแต่มาเล่าดิมาเล่าดิ
ไอ้นิวมีป่ะ
อ่ะขอเชิญซีโร่หน่อยนะฮะ
โดนไถอ่ะโดนไถ
โดนไถเหรอ
โดนไถ
ตำรวจเก็บส่วย
เออโดน
ตำรวจเก็บส่วย
พูดจริงไหมเนี่ย
พูดจริงพูดจริง
จริงเขาเดินผมเปิดเพลงนี้อยู่เขาเดินเข้ามาเขาเขาเดินเข้า
เขากล้องเขากล้อง
อ่านี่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 
มาบอกว่า
นี่นี่ไอ้นี่นิวซีซิโร่นะครับผม
เขาเดินเข้า
อ่า
ตบมือ
อ่าสวัสดี
ตบมือครับตบมือ ไม่ต้องตบก็เลยเดี๋ยวไปใส่เอฟเฟกต์ให้
เขาเขาเดินเข้ามาบอกว่า เพลงนี้ได้จากไหนมาพี่ขอได้ไหม
อ่า อ่า อืม
ผมก็อึ้งแล้วเขาก็ยืด IG หรือว่าอะไรพวกนี้ให้เขาบอกเขาขอเลยขอเพลงนี้นะใช่ซึ่งผมทำมาจากโปรแกรม
อ่า
อะไรนะ
อ๋อคือเรา edit
เจอโต้
ใช่
เอง
เออ
ใช่ผมผม
อ่าเรา edit
เรา
edit
เอง
นั่งทำของเราเองอ่ะ
มาเองแต่เขาแต่เขาชอบเพลงนี้เขาขอได้ไหม
อ่าเขาอยากได้ อ่า
ผมก็งง
อ่า
แล้วเขาก็รอจนผมเลิกเลย
เออ
แล้วเขาก็เดินมาอีกรอบหนึ่ง
เออจะเอาให้ได้
ได้ใช่
แล้วให้ไหม
ต้องให้นะครับ
คือมึงตื้อใช่ไหม
ซื้อซะไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
อ๋อไอ้นี่ถ้าเป็นผู้หญิงนี่โดนแน่นอนบ่อย
เอ
<laughs> เจอลูกตื้อไปคืออ๋อตอนแรกเข้าใจนึกว่าโดนถ่ายตังค์อ๋อโดนถ่ายเพลง
อ อ่า
เพลง
อ๋อ
ใช่
โอเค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 
ด้วย
จ่ายส่วยให้เขา
จ่ายสวยโอ้โอเคโอเคเฮ้ยศัพท์นี้มึงได้ว่ะ
ไอ้เหี้ย
จ่ายสวยจ่ายสวย
แล้วแล้วแล้วคุณแล้วแล้วคุณขอเป็น
ผมผมดีเจไหนแม่งเงี้ย
เออนะ
ดีเจป่ะ
เป็นเขาเป็นดีเจบอก
อยู่ร้านข้างไอ้สัตว์
พี่ ใช่พี่
ฮะ
เอ้าเฮ้ย
ดีเจร้านข้าง
เออ
เฮ้ยมึงพูดจริงเหรอ
พูดจริง
จริงดิ
จริงจริง
จริง
ไอ้เชี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวหลังไม่เดี๋ยวถามร้านไหน
ร้านที่คุณก็เคยไปเล่น
ใช่ จริง
เชี่ยนี่นี่นี่
เออ
อ่ะกูเริ่มกินแล้วนะ
ระดับระระดับระดับแบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นระดับบนบนนะ
อ่าอ่าอ่า
ไม่ใช่ล่างๆส่งขึ้นไปนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้แบบดึงเองเลย
นี่สวยสุด
เย็ดเย่โหดจานโหดจานโหดจานคือผมเคยโดนขอเพลงเหมือนกันแบบอยากได้เพลงนี้แต่คือมันเป็นเพลงที่ผมคิดว่าแบบ
อืม
มัน ใครๆก็หาได้
อ่า
แค่ทั่วไปอะไรเงี้ยผมก็ให้ได้แต่ถ้าเกิดเพลงไหนที่แบบ exclusive จริงอะไรเงี้ยเราก็จะแบบไม่ได้ครับ
กักไว้หน่อย
เช่นเราได้มาจากเพื่อนคนนั้นที่มึงทำพิเศษ
ขโมยมา
ใช่
ไอ้เหี้ยอุตส่าห์ชงมาดี
นะฮะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นระดับนายพลตำรวจดีเจต้องมีพฤติกรรมยังไงครับ
ๆคือแบบ มึง
ระดับนายพลเหรอระดับนายพลนี่คือเขาเอามึงออกได้อะ
อ่าใช่คือแบบหนึ่งเป็นเพื่อนหุ้นส่วนแล้วเป็นดีเจด้วยอ่าอะไรอย่างนี้
หุ้นส่วน อ่า หรือมีระบบนี้ระบบแบบว่าอ่าสมมุติเราทำที่นี่อยู่
อ่า
อ่าเขาเขาจะจ้างเป็นระบบแบบเป็นกลุ่มแล้วกันเขาจ้างเราเป็น
อ่า
head
อ่า
เราก็ไม่เอาดีเจกรุ๊ปเรามา
อ่า
ได้ head ใหม่มาไม่เอาเราออกหมดเลย
เอาออกหมดเลยใช่
อ่าไอ้นี่ก็เป็นนายพลสายอื่น
อ่ามี
อ่าใช่ใช่ใช่
<laughs> นะมาแทงพลเราเนี่ยนะมีเหมือนกัน
โดน โดน
มีไหมโหดๆมีมีแบบไอ้นี่ดีกว่า
โหดๆมีไหม
แบบนี้เลยนี้
มารยาทแย่
อ่า
เจอบ่อยมากมารยาทแย่นี่เจอบ่อยมากแต่ว่าผมเป็นคนไม่ค่อยถือสาแล้วแบบ
นี้
เขาเรียกว่า
ช่างแม่ง
ปล่อยวางแล้วปล่อยวาง
ช่างแม่งอะไร
เออเพราะเพราะจริงๆคือ แม่งเอาใจไปใส่แม่งก็ทุกข์เราอ่ะใช่ป่ะแม่งไม่ทุกข์แม่งกลับบ้านแม่งลืมนะพรุ่งนี้ตื่นมาเพราะเมื่อคืนกูเมา
อืม
<laughs> จ้าบางที
มีมีมีพวกนี้แบบว่าคนบางคนมันเมาแล้วมันรั่วก็มีนะ
เอออันอัน
มึงฟังกูนะ
อันนี้เนี่ยโอเคเข้าใจอยู่โดยเฉพาะไอ้เหี้ยพวกฝรั่งเนี่ย มึงเป็นมึงรักกูมากเหรอ มึงจะชอบพูดใกล้ๆแม่งแบบ
บางบางคนขอขอเราเล่นแทนเลยนะแบบ
เออเออ
เขาเขาเป็นอ่ะ
อ่า
อันนี้ตำรวจแบบอยาก show off
ใช่ใช่ใช่
พวกตำรวจต่างชาติอ่ะเคยเจอป่ะ
ต่างชาติต่างชาติ I am a ดี เจ too
เล่นเล่นเทิร์นแล้ว
I have ยู เอส บี
ยู เอส บี อ่ะ
เออ I am a ดี
อันนั้นไม่อันนั้นไม่เชิง
เจ I have ยู เอส บี
อันนั้นไม่เชิงตำรวจแต่ผมอะเคยเจอคือแม่งเป็น guest ดีเจเว้ยมาเล่นร้านไม่เอ่ยชื่อแล้วกันว่าร้านอะไร
อ่า
ร้านใช้ turn แม่งยื่น ยู เอส บี ให้ผมอะ
แล้วเล่นอะไรอยู่
เล่น turn
เออก็ให้มันมาเสียบเราลองดูอ่ะมึงเสียบให้ได้
เออผมลองเลยมามึงเอาเลยเต็มที่
<laughs> ไอ้เหี้ยมันกวนตีนเหมือนกันนะ อ่ะ ตำรวจแบบไหนอีกที่เคยเจอ
แบบไหนกัน
มีตำรวจแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรพวกสายตรวจจะชอบมากันเป็นคู่ <laughs> ต้องมีตัวชงตัวชงตัวตบ
อ๋อเหรอ
มีอ่าเพราะว่าคนเดียวมันเสียวตีนไงบางทีไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แต่เรื่องหลังๆนี่ผมผมไม่ค่อยเจอนะ
อ่ะอย่างนี้ดีกว่าคือที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเราอยากจะสื่อว่าบางทีอ่ะเราเจอคนแบบเนี้ยเจอคนที่มาวิพากษ์วิจารณ์เราที่เราเล่นอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้อยากให้แบบว่าคุณแบบ
ไปแอนตี้เขาไปอะไรขนาดนั้นสไตล์ใครสไตล์มัน
เป็นเดือดเป็นร้อนมากเออเป็นเดือดเป็นร้อนเขาอาจจะหวังดีเออหรือเขาอาจจะเมาหรือเขาแค่อาจจะ อยากจะ show off อยาก act เหี้ยอะไรก็
เออ
ช่างมันเถอะนะครับผมคือเราก็ทำหน้าที่ของเราโอเคยกเว้นว่าเขาแม่งมาละลานเราจริงๆเช่นแบบไอเอาเครื่องขึ้นมาเสียบ
ไออย่างเช่นไอไอที่เอาเครื่องขึ้นมาเสียบมันเนี่ยแย่จัดเลย
<laughs> มันสุดยอดจริง
โคตร
สุดยอดจริง
เออแย่จัด
เอ้ยแต่ก็มีที่แบบเดินไปแล้วแบบ ไปกด play แล้วดันสไลด์ขึ้นให้เขาก็มีนะ
พูดเป็นเล่น
ใช่เหรอ
พูดจริง
ที่ไหนวะเนี่ย
พูดจริงคุณรู้จักด้วยคนที่ทำอ่ะคุณก็รู้จัก
ยัดเคเอ้ยอันนั้นเขารู้จักกันหรือเปล่าแบบเล่นกัน
ไม่รู้จักเขาไม่รู้จัก
หยอก
โอ้ยเฮียคุณรู้จักกันก็ไม่ผมยังไม่ทำอย่างนั้นเลยนะเว้ย
เออรู้จักกันยังไม่ทำกันเลยนะคือมารยาทมันคือเรื่องมารยาทแหละจริงๆมันคือเรื่องมารยาทนะครับผม
อืม
แต่เดี๋ยวนี้คุณ
ตำรวจร้านอื่นให้มาประกาศชื่อตัวเองบ่อยๆครับ
โอ้ยเฮียไอ้ถ้าไอ้
<laughs> ตำรวจร้านอื่น ให้มาประกาศชื่อตัวเองคือยังไงวะไอ้ตำรวจร้านอื่นมาขอให้พูดชื่อนี่คือยังไงวะ แบบเหมือนแบบที่ดูพวก live stream อะค้างชื่อหน่อยครับ <laughs> คือแบบเซียนอย่างเงี้ยเหรอ
เอ้ย
นะ
เคยเจอว่าเคยเจอแปลกๆแปลกสุด
ก็ ก็มาเก็บสวยนั่นแหละรู้รู้สึกว่าแปลกเพราะว่าเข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 านั่งรอจนเราเล่นเสร็จอะแปลกไหม
อืม
อันนี้แปลกอันนี้ก็แปลกอันอันนี้คือแต่แต่ว่าเข้าใจอยู่นะเขาอาจจะอยากได้จริงๆ
ใช่
อืม
แท็กนี้มันคงโดนเขามาก
มันมีมันมีคำพูดมันมีหลายคำพูดเว้ยอย่างอย่างอย่างพี่
มึงแม่ง edit จ้ามาก
อืม
ที่ไปเจอมาพี่ชอบเพลงของพี่ ซี ซี เค
อ่าอ๋ออาร์
มาก
ซี ซี เค
แล้วเขาทำเพลงรีมิกออกมาเจเคของดีทักไปขอซื้อเว้ยพี่ผมขอซื้อถ้าเกิดเป็นแล้วถ้าเราอยากได้จริงๆอาจจะพูดว่าเอ้ยพี่ผมขอซื้อเพราะเขาอ่า
เออ อ่ามารยาทหนึ่งมารยาทใจอยากได้ฟรี
ไม่รู้จัก เข้าใจเข้าใจเออ
<laughs> ไม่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 เราอยากอุดหนุน
แต่แต่ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดมันดีจริงอ่ะเออเราอยากเราอยาก
ฝีมืออ่ะ เออซื้อได้ซื้อได้
support เขา
ซื้อได้เลย
เอออย่างเงี้ยอย่างน้อยอะถ้าเกิดไม่ขอบอกไอ้ไอ้หนูพี่ขอซื้อเพลงนู้นนี้หน่อย
เออ ใช่
เอาอย่าง
เหมือน
อย่างนั้นจะจะชื่นใจกว่า
นี้อย่างอย่าง
ใช่
เว้ย
ใจฟู
เหมือนเวลาแบบคนแบบดูดบุหรี่แล้วแบบเฮ้ยพี่ขอยืมบุหรี่ตัวนึง
พี่ ขอซื้อบุหรี่ตัวหนึ่ง
<laughs> เออขอซื้อบุหรี่ตัวนึงแต่จริงๆก็คือแบบนะว่าว่าว่างั้นไป นี่เคยเจอเปิดเปิดเพลงอยู่
ธรรมดาครับ
ชาวไชน่ามาขอร้องโอเคโอ้โหอันนี้ธรรมดาอันนี้เขาเรียกว่าตำรวจต่างชาติ
ไอ้พวกพวกคนจีนแม่งเป็นอย่างงี้มันชอบร้อง เออ สนเจิ้นนะ
อินเตอร์โพล
<laughs>
<laughs> เป็นแบบอินเตอร์โพลนะฮะ
แต่แต่ผมว่าไอ้พวกไอ้ดีเจที่เล่นที่ street bar ข้าวสารน่าเจอพวกต่างชาติที่แบบว่าแม่งฟอร์มเป็นดีเจเลื้อนๆแล้วมาขอเล่นอ่ะเยอะ
เลื้อนๆเยอะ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 
ผมบอกเลยว่าเยอะ
นะก็มีวิธีจัดการกันอยู่แล้วพวกนี้เขาเจ้าถิ่นอ่ะ ผมเจอตำรวจแบบนี้ไม่รู้นะแปลกไม่แปลกแต่ผมว่ามันเป็นตำรวจที่น่ารำคาญมาก ตำรวจสายแบบว่า มึงไม่มีเพื่อนคุยอ่ะ
ไอสัตว์เลยยืนข้างๆคุยกูอยู่นั่นอ่ะ
ตลอด มันยืนแบบยืนจนเรา
จนเราแบบโอ้เย็ดแม่เอ้ย
คือแบบ
เหยียบให้กูหน่อยได้ไหม
โอเค มึงอะเป็นดีเจกูรู้แล้วกูเป็นดีเจแล้วกูก็ทำงานอยู่ด้วย <laughs> มึงก็มาคุยกับกูเรื่องเพลงนั่นนั่นนั่น
คุยนู่นเฮ้ยแม่งเจ๋งมากเลยมันเจ๋งมากอะไรแล้วก็ฮะอะไรนะว่าไง
งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งมา
คือยืนคุยอยู่นั่นน่ะแบบ
นะ
คือเหงาอาจจะเหงาแบบมาเพิ่งมามาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเป็นดีเจก็อยากจะคุยกับดี
มาคนเดียวมาคนเดียว
เด็กกอบอเด็กกอบอ
เจ เออเด็กกบเด็กกบ
เด็กกบ
เออเนี่ยผมผมผมชอบกอบอ
อันนี้
เด็กกบ
ตำรวจสายกบ คือแบบ
เด็กกบ
เราก็ไป บอกเขาไม่รู้ผมไม่รู้เลยนะจะบอกไงบางทีผมเลือกที่จะเงียบไปเลยเว้ยใส่หูฟังแล้วทำเป็นไม่ได้ยิน
เออ อืม
แล้วแบบเมินไปเลย
นี่คนนี้ใจดีกว่า
ยังไง
อ่าวันนั้นที่เราเล่นที่วันแบงคอกอ่ะวัน
คุยด้วยตลอด
อ่า
เกิดพี่อ่ะเออ
ใช่
อ๋อข้างล่างอะนะ
เออข้างล่างอ่ะไอ้นี่อยู่กับไอ้นี่เลยคุย
อยู่ไอ้นี่
ใช่เดินมาผมผมคุยแทนเขาเลยเขา
คุยแทนครับอ๋อคือแบบมีตัวตายตัวแทน
เออเออมีมีมีตัวแทนอยู่
แบบพี่นัตตี้เล่นอยู่
ใช่แล้วเขาเป็นดีเจเหมือนกันเขา
ร่างทรง
แต่ปุ๊บเขามาคุยกับพี่นัตตี้มึงก็เดินเข้าไปครับผม
ใช่ ใช่แบบนี้เลย ไปชนแก้วก่อน
ไอ้เหี้ย
นี่นี่สแตนเนี่ย
อ๋อมี stand มี stand
ไอ้ stunt double เนี่ย
มีอะไรอีกไอ้ตำรวจสายคุยนี่คือกูรำคาญมากกูโคตรไม่ชอบเลย
เขาจะยืนนานมาก
ยืนโอ้โหทั้งเบรกเคยเจออยู่
ใช่
คือยืนดูไม่เท่าไหร่ ชวนกูคุยอยู่นั่นน่ะแล้วแบบเราเป็นคนบางทีก็ขี้เกรงใจเราก็จะแบบไม่รู้จะบอกเขาไงเหี้ย
อืม
รำคาญ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้
เสียงในหัวเสียงในหัว
เออใส่ในหัวไม่ได้
อย่าแพ้เสียงในหัวเท่านั้นแหละ
ไม่ได้นะไม่ได้
อะไรอะผมเคยเจอผู้กำกับเราบอกว่าคืนนี้เปิดเพลงให้ถูกใจ
เย็ดเค อันอันนี้คือเป็นแบบ ผู้กำกับคือผู้กำกับนี่จะเป็นอ่าหุ้นส่วนเจ้าของอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นทั่วๆไปแล้วมาบอกงี้นี่
อ่า
มาเฟียเนี่ย <laughs> อ่ะก็นั่นแหละก็คือเวลาเจอพวกนี้เราก็ปล่อยได้ปล่อย ไม่สนได้ไม่สนก็ปล่อยเขาพูดไปแต่ถ้าเกิดเราคิดว่ามันดีก็เก็บมาใช้
ใช่ใช่ใช่เพราะบางบางบางทีผมอย่างผมก็เคยเจอแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าเจออะไรมาบ้าง
นะ มันเยอะนะ
บางคน บางคนมาบอกเออเราก็มองว่าเออเอ้ยเอาเอาเอากูอาจจะบกพร่องตรงนี้จริงๆก็ได้อะไรอย่างนั้นเราก็เก็บมาเก็บมาใช้เก็บมาปรับ
งี้ดีกว่าคำถามเด็ดเลยก่อนที่เราจะแบบเฟด มีคำไหนที่แบบรับไม่ได้บ้าง อ่ะสมมุติเขาแบบมามามาเป็นตำรวจดีเจแบบไหนที่แบบ มาพูดเกี่ยวกับเราที่แบบมึงคิดว่ามึงรับไม่ได้ มีป่ะ
อืม
แบบพูดปุ๊บอะคือมึงแบบกูจำเป็นต้องเถียงอะอะไรเงี้ยมีป่ะ
อะไรวะมัน ไม่ไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้มัน
ไม่มีอ่ะ
ไม่ค่อยมี
ก็อาจจะแบบไม่ได้สนใจอ่ะสมมุติว่าเขามาบอกว่ามึงแบบไอ้เหี้ยต่อเพลงไม่เนียนโกรธป่ะ
ไม่ได้สนใจในขนาด ก็แล้วไงอ่ะก็ผมเล่นแล้วคนก็เฮนี่
อ่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือเราไม่ได้สนใจอยู่แล้วฮะ
ถ้าคนเฮก็จบ
ก็คือเราดูหน้างานเราด้วยแล้วแต่ใครจะพูดเหี้ยอะไรก็ว่าไป
ใช่แต่ อืม มันไม่รู้ว่าจะ ถ้าเกิดอ่ะเขาเจอฮิปฮอปมัน
คือคืออันนี้หมายหมายถึงว่าแบบไม่รู้นะว่าเขาพูดเพราะอะไรแต่คือเขามาพูดกับมึงอ่ะมึงมึงมึงโกรธป่ะเวลาเขาพูดแบบนี้
อ่า พี่จะเนียนขนาดไหนอะครับเออในหัวอาจจะคิดอย่างนี้มึงอยากเอาเนียนขนาดไหน
อ๋อเสียงในหัวเสียงในหัวอะไรอย่างนี้มีอย่างหนึ่งที่แบบกูจะรับไม่ได้เลยเว้ยเวลามีคนที่แบบว่ามาเป็นตำรวจดีเจใส่กูแล้วก็จะมีสิ่งนี้ขึ้นมา สแคตอ่อนจัง <laughs> นี่
เอ้ย
มันยอมไม่ได้จริงๆเรื่องนี้ไอสัตว์
พี่หมีบอกเสียงทุกดอกมันก็มันก็
มีเสียงอันนี้นี่มีคนฟ้องมีคนฟ้อง
มันก็อาจจะจริงว่ะไม่รู้แต่ไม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 ่ได้ขนาดนั้นอะเดี๋ยวนี้แบบเริ่มเฉยๆแล้ว
ก็นั่นแหละก็คือเอาจริงๆผมคิดว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องหนักหนาสาหัสหรอกถ้าเขาตั้งใจที่จะมาแบบ
มาเตือนเราด้วยความหวังดีอะครับ
ก็โอเคหรือเขาแค่เป็นนิสัยที่จะชอบแบบจับผิดชอบพูดชอบแบบเนาะก็ปล่อยเขาไปแต่มันแต่แต่ถ้าเป็นพวกที่จ้องมาเล่นงานเราเนี่ย
ฟังไว้ อ่า
อันนี้อันนี้ก็อาจจะต้องระวังตัวไว้หน่อยคือไม่ไม่ได้พูดให้เรานะแต่ไปพูดกับ บางทีอ่ะ เจอคุณมาทำอะไรแบบนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้แคร์นะเราก็ไม่ได้ใส่ใจเพราะว่าเราก็คุณไม่ได้จ้างเรา <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนจ้างเราก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะแบบ
ใช่
no no way มากๆสวัสดีครับผม
โอ้ยไม่พูดสวัสดีครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฮะ <laughs> ใกล้จบแล้วอีกอย่างหนึ่งที่แบบกูจะแบบว่า no สน no care มากๆเลยก็คือ
นี่ไงเห็นป่ะ
มาวิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องของแนวเพลง
พี่แบงค์บอกมาแล้ว ดีดีเจสายเฮาส์ไม่เข้าใจสายฮิปฮอป แต่แต่เราก็มันก็พูดยากอะพี่ไม่รู้เหมือนกัน
คือเรื่องแนวเพลงเนี่ยผมบอกเอาหนึ่งนะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะจุดยืนส่วนตัวจุดยืนส่วนตัวของผมเนี่ยไม่ว่าใครจะชอบแนวอะไรหรือจะเล่นแนวอะไร ผมมีคำคำหนึ่งที่อยากจะให้ลองเปิดใจรับฟังกันก็คือว่าคุณเป็นคนฟังเพลงหรือเปล่า
อ่า
ถ้าคุณเป็นคนฟังเพลงแบบ music listener คุณก็จะต้องแบบก็ฟังเพลงอ่ะหาฟังเพลงไปเรื่อยๆฟังนู่นฟังนี่
ของของดีก็เก็บไว้อะ
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปฟังเพื่อที่จะจับผิดเนี่ยคุณแม่งไม่ใช่นักฟังเพลงว่ะ
ของดี ไหน
คุณแม่งคุณแม่ง
เพื่ออะไรวะ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่ะ
อยากอยากให้ไลฟ์ทุกวันระบาย
เนี่ยก็มาระบายเหมือนกัน <laughs> นะคือนั่นแหละอย่างที่บอกก็คือถ้าเกิดว่าคุณเปิดใจเรื่องแนวเพลงอ่ะคุณไม่ต้องไปจับผิดเขาหรอกว่าเขาแบบแนวนี้แนวนั้นหรือว่าแนวนั้นไม่ใช่แนวนี้ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของแบบเหมือนคนแดกข้าวอ่ะกูกินเผ็ดมึงกินไม่เผ็ด
<laughs> เผ็ดมันก็ไปบังคับเขาไม่ได้
กูชอบเผ็ดมากเออกูชอบกินเฟรนช์ฟรายจิ้มไอศครีมมันก็มีคนแดกงั้นอ่ะใช่ป่ะล่ะมันรสชาติลิ้นเราไม่เหมือนกันก็รสชาติของเสียงเพลงก็เหมือนกันนะครับผม
บังคับเขาไม่ได้ ใช่ ใช่ ฟังเพื่อจับผิดมันไม่สนุกจริงๆนะ
เออมันมันแบบ
ก็นั่นแหละจริงๆพี่
แต่อาจจะเป็นแบบกิจกรรมตอนกินเหล้า <laughs> แบบนั่งกินกินเบียร์แล้วจับผิดดีเจ <laughs> สนุก
ผมสังเกตนะไอ้เหี้ยคนเมาแม่งไม่เป็นเว้ยมันจะเป็นในพวกเวลาคนไม่เมาอ่ะแม่งเป็นบ่อย
เออมันไม่เป็นหรอก ไม่มีอะไรทำ
เออ
<laughs> ไม่มีอะไรทำจับผิดดีเจ
คือ ตอนไม่เมากูก็เปิดเหมือนเดิมอ่ะเนี่ยตอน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 สมมติเราเทียบเรื่องของพูดกันตอน
โอเค ผมไปฟังเพื่อก๊อปมาเล่น <laughs> เอาเรื่องเอาเรื่อง
เฮ้ยแจ๋วอันเนี้ย แจ๋ว
ไม่คือคือล่าสุดเราจัดงาน scratch ไป
อ่าเฮ้ยคนมาเยอะมาก
แล้วคนเยอะเสียงตอบรับดีมาก แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรหลังจากกู scratch มานาน พอเห็นทุกคนเนี่ยตั้งแต่เริ่ม scratch จนถึงตอนเนี้ยเฮียแม่งทุกคนแม่งอยู่ในระดับที่แบบว่าดีกันทั้งนั้นเลยคือแบบมึงสามารถแบบเล่นกันจริงจังได้แล้วอ่ะ
อืม ใช่
ผมว่าอีกสักหน่อยเนี่ย community การ scratch เนี่ยน่าจะ
อาจจะกลับมาบูม
น่าจะน่าเออน่าจะเริ่มบูมขึ้นนะครับผมใครที่อยากจะเรียน scratch ผมแนะนำว่าคุณควรจะเรียนกับอาจารย์ที่ scratch จริงๆนะฮะไม่ให้แบบว่าเก้งๆกังไม่เอานะฮะนี่
ใช่
scratch จริงเป็นดีเจนัตตี้นะฮะ
นู่นอยู่ข้างนอกนู่น
มานีแอกอย่างนี้นะครับผมส่วนผมไม่สอน <laughs> งานเยอะครับขอโทษ <laughs> ไม่ไม่ไม่แต่คือแต่คือถ้าแบบมีนักเรียนเยอะจริงๆผมผมก็สอนได้นะครับผมแล้วก็คนที่จะเรียน scratch เนี่ยผมแนะนำว่าหนึ่งเลยคุณควรจะมีเครื่องที่บ้าน
Turntable
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้เออไม่ต้องไม่ไม่ไม่จำเป็นต้อง
อย่างแรกก็อะไรก็ได้ก่อน
turn ก็ได้ครับอะไรก็ได้
อะไรก็ได้ก่อน นะเพราะบางคนเนี่ยมาแบบอยากเรียน scratch กับพี่แต่ยังไม่มีเครื่องเลย ถ้าเราสอนไปมันจะเสียเวลา มันไม่สามารถกลับไปซ้อมได้
อยากให้มีเครื่อง scratch ต้องใช้เวลาอยู่กับมันครับ
ใช่คือมันต้องซ้อมอ่ะมันต้องซ้อมถ้าเกิดว่าคุณเรียนแล้วคุณไม่ได้ซ้อม
ต้องซ้อม ไม่ซ้อมแม่งลืม
มันมันไม่ได้
มันศูนย์นะเท่ากับศูนย์
เออมันศูนย์ใช่และเราจะไม่รับสอนเพราะว่าเราไม่อยากให้คุณเสียตังค์ฟรีนะครับไม่ใช่แบบเฮ้ยรับหมดสอนเลยสอนไปเถอะได้ไม่ได้ช่างแม่ง
ใช่
<laughs> ไม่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 
ต้องซ้อมหนักมาก
คือนักเรียนที่นี่มึงไม่ได้มึงโดน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ได้โหดขนาดนั้น
ยิมปีศาจนะ
<laughs> อ่ะโอเคก็นั่นแหละเรียนที่นี่สนุกชิวๆครับผมอ่ะมีอะไรอีก
อะไรกันยังไงก็ใครอยากได้สติกเกอร์นะครับ กรุณาพักผ่อนให้เพียงพอมารับได้ที่ ดีเจ Lab นะครับ
หยิบไปดิ หยิบไปดิอ่ะใครอยากได้สติ๊กเกอร์
หยิบมาดิหยิบมาดิ หยิบมาดิหยิบมาดิ
สติ๊กเกอร์จันหมิงอ่ากรุณาพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อสุขภาพอะไรวะเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงจิตใจแจ่มใสด้วยความหวังดีจากพี่หมิงถือว่าขอนะ <laughs> มึงเตือนตัวเองก่อนไหมโอเค
เออ
นะฮะอ่ะก็ใครอยากได้สติ๊กเกอร์นี้มาที่ ดี เจ Lab
มีครับ
เอาไปติดอะไร
ติดไหนก็ติดหลังติด
เฮ้ย
ติดไหนก็ได้เอาไปบอม
ห้องน้ำ
เออติดห้องน้ำก็ได้จริงๆ
ห้องน้ำดีเจแหละแปะทุกห้องเลย
ยัดเคนี่ติดติดติดลีโดแม่งตามมาถึงร้านแน่ๆโลโก้อยู่นี่
เนี่ยมีโลโก้ด้วยดีเจ Lab
นะอ่ะโอเคโอเคเราเลยเถิดแล้วก็เดี๋ยวเจอใหม่รอบหน้าแล้วกันแล้วก็ไปติดตามรีรันได้ใน
ครับ
YouTube นะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
Peace.